อ่าสวัสดีครับ khonmordindang สามสอง ครับ วันนี้องค์เดียวโดดๆเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อแตกลายงาเกตทะลุซุ้มนะครับ อ่าส่วนหนังสือด้านหลังนี่เป็นหนังสือพระเบญจภาคีนะครับเบญจภาคีนะฮะอันนี้เรียบเรียงโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าพลานุภาพนะครับพลานุภาพ ในเล่มเนี่ยก็จะมีพระเบญจภาคีนะครับ แล้วก็เบญจภาคีเหรียญ เบญจภาคียอดขุนพลนะครับส่วนพระนี่ก็จะมีของหลายท่านนะครับ ของคุณพยับกำพันก็มี นะฮะก็เอาไว้ศึกษาพิมพ์ทรงนะครับ พิมพ์ทรงนะ อ่าทุกท่านคงเข้าใจคำว่าพิมพ์ทรงนะครับ พิมพ์ทรงนี้ไม่ใช่ตำหนินะครับ ไม่ใช่ตำหนิ มีไว้ให้รู้ว่าออกจากอ่าพระท่านใด วัดไหน นะครับ พิมพ์ทรงนี่คือตัวนี้นะครับ ส่วนตำหนิเนี่ยนะครับตำหนิเนี่ยมีไว้ให้รู้ว่าเป็นพระผมหรือพระของท่าน อ่าอย่างยกตัวอย่างนะครับ เอาพระใหม่ก็ได้นะครับ อย่างขุนแผนสี่หกนะครับ ขุนแผนสี่หกหลวงพ่อสาครอย่างเงี้ย นะครับ ออกมาเนี่ยอ่าสมมติว่ามีสององค์มีของของท่านกับของผมเนี่ยเป็นเนื้อชมพูหน้าทาทองหลังตะกรุดเงินเหมือนกันนะครับ พิมพ์ทรงแน่นอนพิมพ์ทรงเดียวกันแน่นอนครับ พระแท้นี่พิมพ์ทรงเดียวกันนะครับ เห็นแล้วรู้เลยว่าเป็นพระแท้นะฮะแต่ทีนี้ไอ้ตำหนิเนี่ยส่องเนี่ยไม่ใช่ส่องเพื่อดูว่าเป็นพระแท้นะครับส่องเพื่อแยกว่าองค์ไหนเป็นพระของพี่ เป็นพระของท่านนะครับ องค์ไหนเป็นพระของผมนะฮะยกตัวอย่างเช่นอ่าส่องด้านหลังเนี่ย อ่าของผมเนี่ยตรงวัดหนองกลับอย่างเงี้ยตัวบอใบไม้จะติดไม่ชัดอย่างเงี้ยตรงหัวมันจะเลือนไปหน่อย ตรงหางจะขาดตรงนี้ อ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ของพี่เนี่ยมันติดเต็มเนี่ยมันก็จะแยกได้ว่าเป็นพระของ อ่าของพี่ของท่านหรือของผมนะครับ ตรงนี้ยกเว้นตำหนิในพิมพ์นะครับอันนั้นมีอยู่ตำหนิในพิมพ์มันก็มีนะครับไอ้ที่เห็นชัดเจนนะครับคำว่าตำหนิในพิมพ์นี่มันมันไม่ใช่ไม่ใช่เส้นขนแมวเส้นเล็กๆ ติ่งเล็กๆ จุดเล็ก ๆ นะครับ มันจะเป็นจุดใหญ่ อย่างเช่นตรงแขนเนี่ยมันจะมีการรอยขยื่นเหมือนปั๊มซ้ำอย่างเงี้ยแล้วมีทุกองค์อ่าอย่างนั้นเขาเรียกตำหนิในพิมพ์นะครับอย่างเอาเป็นพระรูปหล่อสมัยใหม่นะครับ ยุคใหม่เป็นย้อนยุคก็ได้นะครับ อย่างเช่น พระกริ่งชินบัญชร บรมครูสามสองปีสี่เก้านะครับ อันนี้เป็นพระย้อนยุคนะครับ เป็นพระกิ่งชินบัญชรย้อนยุคของหลวงปู่ทิมนะครับ สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยครบรอบสามสิบสองปีนะครับ ที่หลวงปู่ทิมมรณภาพเนี่ย แต่ละองค์นั่นก็ไม่เหมือนกันกันทรงเหมือนกันไหมเหมือนนะครับ ทรงเหมือนกันทรงเดียวกันนะครับ ทรงพิมพ์เหมือนกันนะครับ แต่จะมาเอาตำหนินี่ไม่เหมือนกันสักองค์หรอกครับ บางองค์ก็มีจุดตรงแขน บางองค์ก็อ่าตัวอ่าตรงพระเกศไม่ติดบ้างนะครับ บางองค์ก็จะมีเนื้อเกินตรงหน้าแข้งอย่างเงี้ยนะอันนั้นอันนั้นมันเป็นธรรมชาติของพระหล่อนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ ถึงบอกว่าพระเนื้อดินผงว่านนะครับ พระดินเผานะครับ พระรูปหล่อเนี่ย มันจะมาเอาตำหนิแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยมากำหนดไม่ได้นะครับ เพราะแต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะหนังสือด้านหลังนะครับพอเห็นคำว่าเบญจภาคีเนี่ยเบญจภาคีเนี่ยเราก็นึกถึงตรียัมปวายนะครับตรียัมปวายเนี่ยเป็นเป็นนามปากกานะเป็นนามปากกาของ พันเอกพิเศษนะครับ พระจนกิตติประวัติ หรือประจนกิตติประวัติ ผมค้นข้อมูลแล้วก็ได้แค่นั้นแหละครับได้แค่นั้นแหละมีแค่นี้นะครับว่าเป็นของ ตรียัมปวายเนี่ยเป็นเป็นนามปากกาของคุณผจญกิตติประวัติเนี่ย นะส่วนท่านเกิดปีไหนนะครับ ท่านเสียชีวิตเมื่อไหร่เนี่ยอย่างอื่นไม่เจอเจอแค่นี้แหละครับนะฮะอ่าถ้าผู้ที่สนใจในพระเบญจภาคีนะ พระเบญจภาคีนะครับแล้วก็สมเด็จพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยก็จะ น่าจะเคยได้ยินชื่อนะครับชื่อนามปากกานี้ตรียัมปวายนะครับบันทึกของตรียัมปวายเนี่ยนะครับจะมีอิทธิพลนะครับหรือเอาง่ายๆเรียกว่าดังนะครับอยู่ในช่วงตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมาแล้วนะครับ เป็นต้นมาแล้วเพราะว่าผู้นิยมสะสมพระเครื่องยุคนั้นนะครับช่วงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะศึกษา จากตรียัมปวายนะครับจากหนังสือของอ่าจากบันทึกของตรียัมปวายนะท่านก็เป็นผู้กำหนดคำว่าเบญจภาคีนะ นะครับอ่ามีอะไรครับมีพระกำแพงซุ้มกอนะครับพระรอดมหาวัน พระนางพญาพระผงสุพรรณ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเบญจภาคีเนี่ย อันนี้ตรียัมปวายนะครับเป็นผู้กำหนดขึ้นมาท่านก็ยังบันทึกเรื่องเกี่ยวกับลักษณะนะครับลักษณะการดู พระสมเด็จวัดระฆังแท้นะครับไว้ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่ทำให้ผู้นิยมสะสมพระเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ย ใช้นะครับใช้อ้างอิงนะครับในการดูพระสมเด็จกัน ถามว่ามันผิดไหมมันก็มันก็ไม่ผิดหรอกครับในมุมมองผมไม่ผิดนะเพราะว่า คือถ้าจะทำอะไรสักอย่างมันก็ต้องหาข้อมูลนะครับแล้วทีนี้ลองนึกย้อนกลับไปตอนช่วงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึงประมาณช่วง สองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบ นี่ผมเกิดนะครับ อันนั้นมันไม่มีอินเทอร์เน็ตแน่นอนมันจะไปหาข้อมูลอะไรเนี่ย มันจะมา search Google มาดู YouTube มันไม่มีนะครับมันก็ต้องถามจาก คนที่เคยสะสมนะครับหรือหาจากหนังสือที่หาได้ ไอ้หนังสือนี่ก็หายากนะ หายากนะครับ อย่างอย่างอยู่ถ้าอย่างอยู่ตามต่างจังหวัดของผมนี่โอ้ยากเลยนะครับจะไปดูตามไอ้หอสมุดประชาชน หรือหอสมุดหมู่บ้านก็ไม่มีนะครับไม่เจอนะครับหายากนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเริ่มศึกษาจากสิ่งที่พอที่จะหาข้อมูลได้ นะครับ ทีนี้เนี่ยแน่นอนว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็กว้างขวางขึ้นนะครับเรื่องอวิธีการดูพระหรืออะไรก็แล้วแต่การหาข้อมูลต่างๆทั้งในยุคสมัยก่อนนะครับถึงยุคนี้มีวิธีการหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย ก็มีคนพูดถึงเยอะแยะมากมายก็แล้วแต่ใครจะเลือกดูนะครับแล้วใครจะพิจารณาตรงไหน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกครับสมมติว่าผมไปเกิดยุคนั้นเนี่ย นะฮะแล้วผมสนใจพระเบญจภาคีเนี่ยนะครับ ผมก็ต้องศึกษาจากตรงนั้นแหละครับต้องพยายามหาข้อมูลจากตรงนั้นหามาดูให้ได้นะครับหามาศึกษามาดูมาอ่านว่าเป็นยังไงนะครับมันไม่แปลกครับ ทีนี้นิดนึงนะครับนิดนึง มาพูดถึงคำว่าตรียัมปวายอันนี้ผมก็รู้สึกชอบนะ ตอนแรกผมไม่ทราบหรอกว่าคืออะไรตรียัมปวายนะครับผมก็ไปค้นดู ก็ค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนี่แหละครับ ก็ไปเจอนะครับในวิกิพีเดียเนี่ยในวิกิพีเดียเนี่ยเขาก็บันทึกไว้นะครับว่า พิธีตรียัมปวายเนี่ยมันเป็นพระราชพิธีสิบสองเดือนนะครับพระราชพิธีสิบสองเดือนเนี่ยจะทำในทุกสิ้นเดือน นะครับ แต่พิธีตรียัมปวายเนี่ยจะทำในวันสิ้นปีนะครับของเดือนเต็มและนับแบบปฏิทินไทยนะครับ พิธีตรียัมปวายเนี่ยก็คือเป็นพิธีทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ เป็นพิธีบูชาพระศิวะนะครับพระศิวะเพราะเชื่อว่าพระศิวะจะเสด็จลงมาก็เมื่อตอนสิ้นปีก็ในพิธีเนี่ยก็จะมีการถวายหรือบูชานะครับเป็นพวกข้าวปลาอาหารนะครับผลไม้นะครับ และมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นพิธีโล้ชิงช้านะครับโล้ชิงช้านะครับเสาชิงช้านะครับที่ที่กรุงเทพที่เห็นนั่นแหละฮะ พิธีโล้ชิงช้าเนี่ย ทำขึ้นเพื่อนะครับเพื่ออะไร เพื่อเป็นการบันเทิงต่อพระศิวะนะครับ เอาง่ายๆทำการโล้ชิงช้าเนี่ยเป็นการบันเทิงให้พระศิวะได้ชมนะครับ ซึ่งตามหลักฐานแล้วเนี่ยพิธีโล้ชิงช้าเนี่ยก็ได้ยกเลิกไปเมื่อสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะ ก็ อาจจะด้วยหลายเหตุผลนะครับหนึ่งก็คือความอันตรายในการโล้ชิงช้าข้อสองก็คือมันใช้งบประมาณเยอะนะครับใช้งบประมาณเยอะ แล้วก็ประกอบกับ เหตุบ้านการเมืองนะครับที่ไม่ไม่นิ่งนะครับ ยังอยู่ในภาวะสงครามนะครับทั้งภายในทั้ง พวกคอมมิวนิสต์ผู้แบ่งแยกดินแดนต่างๆนะครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเอางบประมาณไปใช้ในเรื่องนั้นเยอะนะครับเพราะฉะนั้นพิธีนี้ ก็เลยถูกยกเลิกไปอันนี้เป็นการสันนิษฐานนะครับที่ผมค้นเจอในวิกิพีเดีย นะส่วนลึกๆแล้วไอ้ผมจะไม่วิจารณ์ไม่ไม่ไม่พูดถึงนะครับว่า อ่าเรื่องของตรียัมปวายเป็นยังไงต่อนะครับก็ผมจะพูดแค่ว่านะครับว่าตรียัมปวายเนี่ยท่านก็เป็นเป็นผู้ที่กำหนดเรื่องพระเบญจภาคีขึ้นมานะครับ ให้เราได้ศึกษาต่อเอาแค่นี้นะครับส่วนลึกๆมันจะมีเรื่องราวอย่างไรเนี่ยก็ลองไปค้นหาดูในอินเทอร์เน็ตหรือโซเชียลได้นะครับก็มีคนพูดถึงเยอะแล้วนะครับซึ่งมันจะไม่ใช่ประเด็นที่ผมจะพูดถึงวันนี้นะครับเรามาคุยกันเรื่องพระสมเด็จครับวันนี้พระสมเด็จวัดระฆังนะครับเริ่มสร้างตอนไหนนะครับเริ่มสร้างตอนไหนนะแล้วก็ ที่เราแยกเนี่ยยุค ต้นยุคกลางยุคปลายเนี่ยมันอยู่ช่วงไหนปีพศไหนนะครับ มันก็ต้องดูจากข้อมูลนะครับก็ศึกษาจากข้อมูลที่มีอยู่ นะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับโดยส่วนใหญ่ข้อมูลส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ย ก็จะบอกว่า พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เริ่มสร้างนะครับตอนท่านสมเด็จพุฒาจารย์โตเนี่ยนะครับ ได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ คือถ้าเราอิงตรงนี้นะครับถ้าเราอิงตรงนี้นะครับก็แสดงว่า ท่านสร้างนะครับในช่วงพศสองพัน สามร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ถึง สองพันสี่ร้อยสิบห้า ที่ท่านมรณภาพ นะครับทำไมผมถึงบอกว่าเริ่มปี สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า เพราะว่าปีนั้นเนี่ย สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่สี่เนี่ยได้แต่งตั้งท่านนะครับ เป็นพระราชาคณะนะครับพระราชาคณะ มีสมญานะครับพระธรรมกิติดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดระฆังนะครับในปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบห้านะครับ เนี่ยนะครับถ้าอิงตรงนี้ก็ต้องบอกก็ต้องบอกว่าท่านเริ่มสร้างจากปีสองสามเก้าห้าถึงสองสี่หนึ่งห้านะครับที่ท่านมรณภาพก็จะเป็นช่วงระยะเวลาประมาณยี่สิบปีนะครับปีสองพันสามร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยท่านยังไม่ได้เป็นสมเด็จพุทธาจารย์นะครับตำแหน่งท่านเนี่ยเป็นพระราชาคณะเป็นพระธรรมกิตินะ แต่สองปีถัดมาครับปีสองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ดเนี่ย นะครับ รัชกาลที่สี่ท่านก็เลื่อนอีกนะครับให้เป็นพระราชาคณะชั้นผู้ใหญ่นะครับเป็นพระราชาคณะชั้นผู้ใหญ่นะครับเป็นพระเทพกระวีนะครับพระเทพกระวีในปีสองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็จนปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดครับคราวนี้รัชกาลที่สี่ท่านเลื่อน ตำแหน่งให้ท่านสมเด็จโตอีกครั้งนะครับคราวนี้เป็นพระราชาคณะชั้นหิรัญญปัตย์เป็นพระสมเด็จพุฒาจารย์นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าพระสมเด็จพุฒาจารย์นะครับ สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยก็เริ่มจากปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดจนจนกระทั่งท่านมรณภาพนะครับเมื่อกี้บอก สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับเป็นผู้แต่งตั้งให้ท่านเป็นพระราชาคณะนะครับรัชกาลที่สี่ จริงๆแล้วเนี่ยครับตามบันทึกไว้เนี่ย ตั้งแต่สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่สามเนี่ยก็เคยแต่งตั้งครั้งหนึ่งแล้วนะครับว่า ให้ท่านเป็นพระราชาคณะแต่ท่านไม่รับตำแหน่งนะครับเพราะว่าท่านจะเป็นพระที่ ไม่ได้สนใจกับยศตำแหน่งนะครับ ไม่ได้สนใจเรื่องนี้ท่านก็ก็ก็ไม่รับตำแหน่งนะจนกระทั่งมารัชกาลที่สี่นี้แหละครับ ถึงได้รับตำแหน่งเป็นพระราชาคณะตั้งแต่ ชั้นต้นนะครับมาเป็นพระราชาคณะชั้นผู้ใหญ่จนหิรัญญปัตย์แต่ความสามารถท่านนะครับถ้าพูดถึงว่าโอ้ความสามารถท่านนะครับความรู้ท่านเนี่ยที่จะ สร้างพระสร้างวัตถุมงคลได้นี่ก็คงจะนานนานกว่านั้นแล้วนะครับก็ต้องย้อนกลับไปนะครับว่า ท่านสมเด็จพุฒาจารย์โตเนี่ยท่านประสูตินะครับเมื่อปีสองพันสามร้อยสามสิบถ้าตามวิกิพีเดียเนี่ยก็จะบอกท่านเป็นคนที่ท่าเรืออยุธยานะครับท่าเรืออยุธยา แต่บางที่ก็บอกว่ามารดาของท่านเนี่ยอยู่ที่นั่นแหละครับทางแถวอ่างทองทางแถวสิงห์บุรีอะไรอย่างนั้นนะครับบิดาของท่านเนี่ยไม่ชัดเจนเลยนะครับอันนี้ไม่ชัดเจนเลยนะครับ มันมีบันทึกไว้นะครับบันทึกไว้อันนี้แต่เป็นเพียงข้อสันนิษฐานนะครับเป็นเพียงข้อสันนิษฐานเพราะฉะนั้น อาจจะเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์กระซิบก็ได้นะครับอย่างที่อาจารย์ตุ๊กบางบางปะอินชอบพูดนะฮะประวัติศาสตร์กระซิบนะครับ คือมันจะมีอยู่สองบันทึกนี่ครับ ที่แตกต่างกันเลยนะบันทึกแรกอาจจะเป็นพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ได้รัชกาลที่หนึ่งนะครับบันทึกว่าอย่างนั้น แล้วก็มี ที่บันทึกในตรียัมปวายนะครับของตรียัมปวายเนี่ย บอกว่า เป็นรัชกาลที่สองนะครับ เป็นสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยนะครับบันทึกไว้ไงเอาคร่าวๆนะครับเพราะว่าถ้าถ้าจะเอาละเอียดเนี่ยน่าจะมีหลายช่องทำไว้นะครับอาจารย์ตุ๊กบางปะอินเนี่ยก็เพิ่งพูดถึงไปที่บันทึกคร่าวๆนะครับก็คืออ่ารัชกาลที่สองนี่ท่านออกประพาสนะครับแล้วก็ได้กับชาวบ้านนะครับก็คืออ่าตามธรรมเนียมแต่ก่อนเนี่ยก็บันทึกไว้ว่าเมื่อพระมหากษัตริย์เนี่ยเสด็จที่ใดก็จะมีอ่าเขาก็จะมีเอาผู้หญิงที่สวยงามของท้องถิ่นนั้นมาแก่ท่านด้วยนะครับโดยที่ ท่านได้ทิ้งเป็นผ้านะครับผ้าของเอวเนี่ยไว้ไว้ให้กับ ผู้หญิงคนนั้นนะครับแล้วบอกว่าถ้ามีเรื่องอะไรเนี่ยให้เอานำผ้านี้เข้ามาที่พระราชวังนะครับก็จะมีคนคอยช่วยเหลือจนกระทั่งสมเด็จพุฒาจารย์โตเนี่ยท่านก็ได้ บวชนะครับบวชเนนก่อนนะบวชเนนก่อนนะครับอันนี้ตรงกันนะครับทุกเล่มน่าจะตรงกันคือท่าน ท่านบวชเนนเนี่ยนะครับ เป็นสามเณรเนี่ย ปีพศสองพันสามร้อยสี่สิบสามนะครับ นะครับก็ประมาณท่านอายุสิบสามปีเนี่ยก็บวชเนนนะครับแล้วท่านได้มีโอกาสเข้ามาใน พระราชวังนะ มาพระราชวังปุ๊บเนี่ย ท่านก็เอาผ้าที่แม่ท่านให้ไว้เนี่ยคาดเอวเข้ามานะทีนี้รัชกาลที่สองเห็นนะครับทางรัชกาลที่สองเห็นผ้าคาดเอวนั้นก็อันนี้คือเป็นพระโอรสของท่านนะครับ ท่านสมเด็จพุฒาจารย์โตเนี่ยก็เลยได้รับความโปรดปรานจากรัชกาลที่สองแล้วก็ได้รับการเขาเรียกว่าอะไรสนับสนุนหลายอย่างนะครับ นะฮะประมาณนั้นนะครับที่ตรียัมปวายเนี่ยบันทึกไว้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พอพอมาดู อ่าอิงพศดีๆนะครับอิงตามวิกิพีเดียนะครับวิกิพีเดียเนี่ยจะเห็นได้ว่าอ่า ท่านสมเด็จพุฒาจารย์โตเนี่ยตั้งแต่เป็นสามเณรนะครับแล้วก็ท่านบรรพชาตอนปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย อันนี้ยังอยู่ในช่วงรัชกาลที่หนึ่งนะครับ ยังอยู่ในสมัยของพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับรัชกาลที่หนึ่ง เพราะว่ารัชกาลที่หนึ่งเนี่ยท่านครองราชย์นะครับตั้งแต่ปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้านะครับ ถึงสองพันสามร้อยห้าสิบสองนะครับ สมเด็จพุฒาจารย์โตท่านบรรพชาเนี่ยปีสองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดนะก็ก่อนที่ รัชกาลที่หนึ่งท่านจะ สวรรคตหนึ่งปี แต่มันเป็นเรื่องที่น่าสังเกต อย่างนี้ครับก็คือ อในบันทึกนะครับอีกข้อมูลหนึ่งนะในวิกิพีเดียเนี่ยนะฮะ เขาก็ระบุนะครับว่า ท่านสมเด็จพุฒาจารย์โตเนี่ยนะครับ เป็นที่โปรดปรานนะครับเป็นที่โปรดปรานของรัชกาลที่หนึ่งมากนะครับ ในการบรรพชาของท่านเนี่ยท่านบรรพชาที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนะครับต้องเรียกว่าพิเศษมากนะครับพิเศษมาก และพระอุปัชฌาย์ท่านนะครับก็คือ สมเด็จพระอริยวงศานะครับ สมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะครับ แต่ตอนที่ อ่าสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนเนี่ย นะ ท่านบรรพชาให้ สมเด็จพุฒาจารย์โตเนี่ยเมื่อปี สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยตอนนั้นเนี่ยท่านยังไม่ได้ดำรงตำแหน่งเป็นพระสังฆราชนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยยังเป็นสมัยของพระอริยวงศา พระสังฆราชสุขนะครับชื่อสุขเหมือนกันนะครับแต่คนละสุขกับสุขไก่เถื่อนนะครับเพราะว่าสมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนเนี่ย ท่านเป็นพระสังฆราชองค์ที่สี่ นะครับองค์ที่สี่ ส่วนพระสังฆราชสุขเนี่ยอีกสุขหนึ่งเนี่ยท่านเป็นองค์ที่สองนะฮะ ท่านเป็นองค์ที่สองและรู้สึกว่าจะท่านจะดำรงตำแหน่งนี้นานที่สุดนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่สมเด็จพระสังฆราชเนี่ยถ้าเราไปศึกษาดูนะครับจะพบว่าท่านจะดำรงตำแหน่งอยู่ประมาณสัก สามสี่ ปีก็มรณภาพแล้วก็จะเปลี่ยนแล้วก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับจะเปลี่ยนเป็นท่านใหม่นะครับแต่สมเด็จ พระสังฆราชองค์ที่สองเนี่ยท่านดำรงตำแหน่งนี้นะครับปี สองพันสามร้อยสามสิบหก นะครับ จนถึงปี สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า นะครับผมยี่สิบหก ปีนะครับที่ท่านอยู่ในตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชนะฮะองค์ที่สอง ถ้าต่อจากท่านก็จะเป็นพระสังฆราชองค์ที่สามนะครับก็เป็นพระอริยวงศานะครับ พระสังฆราชมีนะครับพระสังฆราชมีเนี่ยปี สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า นะครับ จนถึงปี สองพันสามร้อยหกสิบสอง นะฮะแล้วค่อยมาเป็นพระอริยวงศาพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะครับท่านเป็นองค์ที่สี่นะครับ แต่อันเนี้ยท่านดำรงตำแหน่งช่วงปลายแล้วนะ เข้าใจว่าเป็นเป็นช่วงปลายอายุท่านแล้วนะครับท่านดำรงตำแหน่งปี สองพันสามร้อย หกสิบสอง นะครับหกสิบสอง จนถึงปี สองพันสามร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ประมาณ สามถึงสี่ ปีเท่านั้นนะครับแล้วท่านก็มรณภาพนะฮะเอาเป็นว่าสมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนเนี่ยเป็นพระอุปัชฌาย์ของ สมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับท่านสมเด็จพุฒาจารย์โต และท่านสมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนเนี่ยวัดพลับนะครับ ท่านก็ได้สร้างวัตถุมงคลนะครับเป็นพระสมเด็จวัดพลับนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ พิมพ์บรรทาเสมานะครับพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่พิมพ์ตุ๊กตาเล็กพิมพ์ป๊อปอายเนี่ยซึ่งนะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับของท่านสมเด็จพุฒาจารย์โตเนี่ยนะครับเนื้อหามวลสารเนี่ยก็จะคล้ายคลึงนะครับกับพระสมเด็จวัดพลับของ ท่านพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะฮะ ซึ่งก็ไม่ไม่แปลกนะครับที่ที่ที่ท่านจะได้เรียนรู้เรื่องเหล่านี้นะครับ จากพระอุปัชฌาย์ของท่านนะครับก็หรือแม้กระทั่งเรื่องมนต์คาถาโบราณนะครับการทำผงโบราณนะครับเช่นผงอิทิเจนะครับผงตีนิสิงเหผงปัทมังหรือผงมหาราชเนี่ยก็น่าจะได้เรียนรู้จาก พระอุปัชฌาย์ของท่านรวมถึงยาสมุนไพรโบราณนะครับบางครั้งชาวบ้านนี่ก็ต้องไปเอายานะครับจากพระนี่นะครับ จากพระเนี่ยท่านก็จะทำยาแผนโบราณให้ก็ปรุงจาก ว่านต่างๆอย่างไอ้ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยว่านหรือแร่ดอกมะขามนะครับ ว่านดอกไม้ทอง ว่านสบู่เลือดนะครับหรือว่านไพรดำอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้นี่จริงๆมีสรรพคุณทางยาหมดนะครับแล้วท่านสมเด็จพุฒาจารย์โตเนี่ยก็เคยกล่าวไว้นะครับว่าพระสมเด็จที่ท่านสร้างเนี่ยเป็นยานะอันนี้นะครับจากการชอบนะครับพอชอบเสร็จก็ไปค้นนั่นค้นนี่ก็เลยได้กลายเป็นว่าได้ศึกษาประวัติศาสตร์บางส่วนอันนี้ก็ถือว่า เอามาฟังเป็นไกด์นะครับเป็นไกด์แล้วก็ เพื่อที่ท่านที่ได้ฟังแล้วจะนำไปต่อยอดไปศึกษาเองไปค้นเองนะครับเอา มาซะยาวเลยครับวันนี้มาซะยาวเลย เดี๋ยวไปซูมดูเนื้อพระสมเด็จองค์นี้ครับพิมพ์พระประธานใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับแตกลายงานะครับว่าเนื้อหาเป็นยังไง ทำไมผมถึงชอบองค์นี้ ไปดูกันครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ